สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้อยากชวนทุกคนมาลองดูวิธีการเปลี่ยนตัวเอง แปด อย่างนะคะ เพื่อ New Year New Me นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าควรเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเริ่มเขียนบันทึกหรือว่าตัว journal นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเขียนบันทึกเนี่ยให้ประโยชน์หลายอย่างทีเดียวนะคะ เราอาจจะไม่ต้องเขียนจริงจังในสมุดไดอารี่อาจจะไม่จำเป็นต้อง list อะไรยาวๆก็ได้นะคะ แต่ว่าบันทึกจากมือถือของเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เก็บภาพแล้วก็เก็บความทรงจำระหว่างวันที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถามว่าเราควรบันทึกอะไรบ้างจริงๆก็มีหลายอย่างทีเดียว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือควรบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งดีระหว่างวันนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องแย่ๆเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบไม่พอใจไม่ถูกใจไม่ต้องจดเข้าไปนะคะ เพราะว่าบันทึกเหล่านี้เราอาจจะมีเวลากลับมาทบทวนกลับมาดู แล้วก็ทำให้เรายิ้มได้หลังจากเวลาผ่านไป ดังนั้นควรจะบันทึกเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหรือว่าถ้าแต่ละวันมากเกินไปในแต่ละสัปดาห์ก็อย่างดีค่ะการจดบันทึกเนี่ยนะคะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะเฟิร์นเองย้อนกลับไปตอนเด็กๆชอบจดไดอารี่เหมือนกันนะคะเป็นเล่มๆเลยแล้วพอย้อนกลับไปอ่านความคิดของเราในวัยนั้นนะคะก็จะเห็นมิติที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเราโตขึ้นนะคะบางครั้งก็ทำให้เรายิ้มได้แล้วบางครั้งก็อาจจะคิดด้วยว่าเฮ้ยเราเคยคิดแบบนี้ด้วยหรือนะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมไปลองจดบันทึกกันดูนะคะส่วนที่สองค่ะก็คือลองหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นจริงๆแล้วสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็การมีสุขภาพที่ดีก็จะนำสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตเราเยอะทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่ดีศักยภาพที่มากขึ้นนะคะหรือแม้แต่ความสดใสในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานนะคะเราก็จะไม่เหนื่อยง่ายแล้วเราก็จะไม่เพลียง่ายเราจะมีพลังไปทำสิ่งต่างๆมากมายทีเดียวดังนั้นอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะซึ่งแต่ละคนอาจจะมีเวลาไม่เหมือนกันนะคะบางคนสามารถออกกำลังกายได้ช่วงเช้าบางคนสะดวกช่วงเย็นหรือบางคนอาจจะสะดวกในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถจัดสรรเวลาแต่ว่าควรทำให้เป็นวินัยแล้วก็ทำให้เป็นนิสัยนะคะเพราะในความเป็นจริงการออกกำลังกายไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะคะเชื่อไหมว่าจริงๆบางคนแค่แพลงวันหนึ่งสองนาทีแค่นี้ก็เบิร์นได้เยอะแล้วนะคะสองนาทีต่อวันไม่น่าจะมากเกินไปแต่ถ้าใครมีเวลาหน่อยอยากจะ cardio อยากจะโยคะพิลาทิสไปฟิตเนสหรือว่าไปว่ายน้ำก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยืดหยุ่นร่างกายในส่วนต่างๆได้มากขึ้นดังนั้นวันนี้อย่าลืมกันนะคะว่าถ้าปีใหม่แล้วเรามาเปลี่ยนตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายให้มากขึ้นกันนะคะข้อที่สามนะคะก็คือการอ่านให้มากขึ้นค่ะหลายคนบอกว่าปกติก็อ่านอยู่แล้วนะคะอ่านข่าวบ้างอ่านโซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าไถฟีดไปเรื่อยๆแต่การอ่านที่กำลังอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็น New Year New Me ไม่ได้อ่านแบบนั้นค่ะแต่ว่าเป็นการอ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆนะคะเพราะว่าการอ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆเนี่ยจะช่วยให้เราพักสายตาจากหน้าจอได้นะคะแล้วก็การพักสายตาจากหน้าจอก็จะทำให้เราลดความเครียดด้วย การอ่านหนังสือยังช่วยให้เราเนี่ยได้มีข้อดีหลายอย่างทีเดียว อย่างแรกเลยเป็นการเปิดโลกที่กว้างมากนะคะ มีคนเคยพูดไว้ค่ะว่าหนังสือเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ราคาถูกที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ มากมายในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรื่องราวไหนที่เราสนใจอยากจะศึกษาเชิงลึก หรือว่าอยากจะไป explore มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง ก็ใช้หนังสือเป็นจุดตั้งต้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้หนังสือนะคะยังช่วยเราเพิ่มพูนทักษะต่างๆ มากมาย ซึ่งมีความจำเป็นทั้งกับการใช้ชีวิต แล้วก็การทำงานของเราด้วยเห็นไหมคะว่าหนังสือมีข้อดีหลายอย่างทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น เพราะว่าเวลาเราเนี่ยไถหน้าจอไถฟีดไปนะคะ เรามักจะเอาตัวเราเนี่ยนะคะไปอยู่ในโลกของคนอื่นค่ะ การอ่านหนังสือก็จะทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง อ่านหนังสือแล้วก็คิดไปทบทวนสิ่งที่เป็นอยู่ ก็จะทำให้เรามีเวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องอ่านเยอะนะคะ จริงๆเราอาจจะตั้งเป้าว่าเราขอทำแบบสม่ำเสมอก็ได้ เช่นอ่านหนังสือวันละ ยี่สิบ หน้า แต่ทำให้ได้ทุกๆวันแบบนี้นะคะ ในแต่ละเดือนแต่ละปีเราก็จะได้หนังสือหลายเล่มแล้วล่ะค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือการเติบโตในหน้าที่การงานของตัวคุณเองนะคะ New Year New Me หลายคนก็จะมี resolution เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะคำถามคือแล้วเราจะทำงานอย่างไรให้ดีขึ้น จริงๆมีหลายวิธีเลยนะคะ แต่ว่าควรจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะ บางคนเนี่ย work from home หรือว่า work from anywhere ได้ เราอาจจะไปนั่งร้านกาแฟเดิมๆ ไปสถานที่เดิมๆ อาจจะลองเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่ดูบ้างนะคะ เผื่อจะได้เจอผู้คน หรือว่าจะได้เจอความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเปิดโลกได้มากขึ้น หรือบางคนนะคะก็อยากจะทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นในงานที่ทำอยู่นะคะ ก็อาจจะเสริมทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะในด้านใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานของเรา เราจะได้มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้ขึ้นเงินเดือน ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ทำงานที่ท้าทายมากขึ้น แล้วก็ตรงกับ passion ของเรามากขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเนี่ยนะคะอยากจะทำให้การทำงานของเราดีขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองด้วยการเอาตัวเองไปทำในสิ่งที่รักมากขึ้น อย่างเช่นถ้าเราทำในองค์กรที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมได้นอกเหนือจากการทำงาน หรือบางคนมี plan ที่จะเปลี่ยนงานอยู่แล้ว งานต่อไปที่คุณเลือกก็อาจจะต้องเลือกที่คุณอยากจะเข้ามาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเอง องค์กรสังคมให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าการทำงานก็เหมือนกับการ reflect ตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง ยิ่งถ้าเราทำงานที่มีคุณค่ามีความหมาย นอกจากจะมีความสุขมีรายได้แล้ว เรายังได้สร้างคุณค่าและก็ความหมายให้กับสังคมอีกด้วยค่ะ ส่วนสิ่งที่ห้านะคะก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องของงานที่เราโฟกัสนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงชีวิตเราไม่ได้มีแต่งานนะคะ ชีวิตเราเนี่ยเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แปด ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมงพักผ่อน แต่เรายังมี แปด ชั่วโมงนะคะที่เราสามารถใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็เพิ่มพูนทักษะต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะด้านภาษา ทักษะด้านอื่นๆนะคะ เช่นเรื่องของ เอ ไอ ที่เรารู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์กับเราในการใช้ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่ถ้าใครนะคะชอบออกกำลังกายก็อาจจะไปเรียนรู้ทักษะกีฬาใหม่ๆ หรือไม่ก็ชอบเต้นชอบร้องเพลงก็ไปเรียนเสริมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้เราได้พัฒนาสมองนะคะ ก็เป็นการเพิ่มรอยหยักให้กับสมองของเรา ซึ่งเมื่อรอยหยักในสมองของเรามากขึ้นนะคะ เวลาเราเจอปัญหาอะไร เราก็จะสามารถรับมือได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย แล้วก็ยังช่วยให้เราสามารถปรับตัวกับคนรอบข้างได้อีกด้วยค่ะ รู้หรือเปล่าว่าจริงๆการเรียนรู้ทักษะให้หลากหลายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่เราสามารถ connect the dot หรือว่าเชื่อมต่อโอกาสของเราในอนาคตได้ เพราะเวลาบทสนทนาของเราพูดคุยกับใคร เรารู้รอบเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คู่สนทนาอยากคุยด้วย คู่สนทนาอยากทำงานด้วย แล้วก็จะนำมาซึ่งโอกาสมากมายให้กับเราทีเดียวค่ะ ข้อที่หกนะคะก็คือการดูแลสุขภาพจิตของคุณเองค่ะ วันนี้คนไทยหลายคนอาจจะเผชิญกับปัญหาภาวะความเครียดบ้าง วิตกกังวลบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนในปีใหม่มากขึ้นค่ะว่าเราดูแลจิตใจตัวเองดีพอแล้วหรือยังนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตอาจจะมีจากหลายสาเหตุนะคะ แต่เราสังเกตตัวเองได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเราสังเกตตัวเองแล้วก็พบความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความผิดปกติเกิดขึ้นเราจะได้พัฒนาจิตใจของตัวเองได้หรือไม่ก็ป้องกันได้ทันนะคะ ซึ่งจริงๆหลายวิธีที่พูดไป ห้า วิธีแรกก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึก การออกกำลังกายก็จะช่วยลดระดับความเครียดลงได้นะคะ การทานอาหารที่ดีมีประโยชน์การเพิ่มทักษะของตัวเอง หรือแม้แต่การทำให้เราเนี่ยนะคะมีความหมายมากขึ้นก็อาจจะทำให้เราจิตใจดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ค่อยๆสะสมก็จะช่วยยกระดับจิตใจของเรา ดังนั้นอย่าลืมนะคะว่าวันหนึ่งที่เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราอย่าลืมแบ่งเวลาดูจิตใจของตัวเองด้วยค่ะ ข้อที่ เจ็ด ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือการให้เวลากับเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวค่ะ จริงๆ แล้วมีโอกาสคุยกับคุณหมอบางท่านนะคะ ท่านก็บอกว่าเวลาหลายคนเกษียณไปเนี่ย เชื่อหรือเปล่าว่าสิ่งที่หลายคนรู้สึกว่ามีความสำคัญที่สุดในชีวิตหลังวัยเกษียณก็คือความสัมพันธ์ ไม่ใช่เรื่องของเงินทอง ไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียงแต่อย่างใดเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ที่หลายคนทำงานเยอะๆ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการแบ่งปันให้กับคนในครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูงมากนักเนี่ยนะคะ อาจจะต้องกลับมาทบทวนใหม่ค่ะ ถ้าเราอยากเป็น New Year New Me ที่ดีขึ้น อาจจะต้องแบ่งสรรเวลานะคะ ให้กับเพื่อนฝูงของเราหรือว่าครอบครัวของเรามากขึ้น อาจจะใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยแหละค่ะ ไปทานข้าวไปอยู่กับคนในครอบครัวให้มากขึ้น นอกจากได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วนะคะ ยังได้พรดีๆ จากญาติผู้ใหญ่ด้วย เช่นเดียวกับเพื่อนๆนะคะ อัปเดตชีวิตกันสักหน่อย เชื่อเหลือเกินว่าเวลาเราโตขึ้นเนี่ย เสียงหัวเราะเรามักจะน้อยลงค่ะ เพราะว่าเราจะเจอกับเพื่อนๆน้อยลง ดังนั้นวันนี้ถ้าอยากจะอารมณ์ดีขึ้น หัวเราะมากขึ้น ก็กลับไปเจอเพื่อนๆบ้างนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะก็คือหยุดผัดวันประกันพรุ่งค่ะ จริงๆนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายคนทำโดยรู้หรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ เพราะว่าเวลาปริมาณงานเยอะๆทำไม่ทันนะคะ เราก็จะมักจะเอางานบางอย่างเนี่ยเลื่อนออกไปเลื่อนออกไป แต่พอเลื่อนออกไปบ่อยๆนะคะ ก็กลายเป็นนิสัยแล้วก็กลายเป็นความเคยชิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองอาจจะกระทบกับตัวความเครียดของเราให้สะสมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ จริงๆหลายคนที่มักจะผลัดวันประกันพรุ่งอาจจะต้องกลับมาจด to do list ในแต่ละวันสักหน่อยนะคะว่าเรามีอะไรที่ต้องทำให้เสร็จในวันนั้นบ้าง แล้วก็เวลาเราทำ to do list แล้วนะคะ ใส่เวลาไปสักนิดนึงค่ะเฟิร์นเองเนี่ยเวลาทำ to do list แล้วก็บางวันเนี่ยมีสิ่งที่ต้องทำ ยี่สิบ รายการนะคะ ถ้าเราอยากทำให้เสร็จทั้งหมด ก็ควรจะใส่เวลากำกับไว้ค่ะว่าอันนี้ต้องเสร็จตอนกี่โมง อันนี้เสร็จตอนกี่โมง และมันจะช่วยให้เรานั้นจำกัดเวลาในการทำงานของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ลากยาวเกินไปจนไปกินเวลาของการเคลียร์งานส่วนอื่นๆนะคะ และท้ายที่สุดเราก็จะได้ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งด้วยค่ะ ฟังมา แปด ข้อแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าใครทำไปแล้วบ้าง หรือว่าใครมีข้อแนะนำอื่นๆนะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องทำให้ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าการเป็น New Year New Me เนี่ยไม่ใช่ทำเฉพาะวันปีใหม่หรือว่าเดือนมกราคมเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าข้อมูลในที่ผ่านมานะคะ พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตั้ง New Year Resolution เอาไว้นะคะ จะไม่สามารถทำต่อได้หลังจากผ่านไป หก เดือนค่ะ เพราะว่าจะมีไฟในช่วงแรกหลังจากนั้นไฟก็เริ่มมอดเริ่มหมดนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือความสม่ำเสมอเป็นกำลังใจให้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเป็น New Year New Me ที่ดีขึ้นในทุกๆด้านเลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ